<coughs> ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง CZ Channel นะครับในวันนี้อยู่กับรายการ CJZGAMING อีกแล้วนะครับผมแล้วก็ยังอยู่ใน Game Roblox เหมือนเดิมนะครับผม map Fisch นะครับผม และที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ก็ <laughs> คือตัวนี้เนี่ยได้จาก Event Admin นะครับผมไปตกได้มานะครับผมก่อนอื่นเนี่ยก่อนไปดูรีวิวนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวเบ็ดเนี่ยก่อนไปดูเนี่ยผมมีสิ่งให้ทุกคนดูด้วยนะครับผม ทุกคนดูนี่สิครับนะมันคืออีเวนต์ Halloween แหละแต่ว่าดูหลุมศพสิครับ <laughs> เอานี่ก่อนดูบิ๊ก ทุกคนน่าจะคุ้นชื่อกันดีนะครับผมช่วงที่มีดราม่าก็คือเป็นบริษัทที่เข้ามาซื้อ map Fisch นะครับผมแล้วก็ทำให้ map Fisch เนี่ยมีการ pay to win กันเกิดขึ้นนะครับผมแล้วทีนี้เนี่ยผมก็เลิกเล่นไปช่วงนั้นพอดีนะเนื่องจากว่าเบื่อ Game ครับผมมันไม่มีอะไรทำนะฮะแล้วก็กลับมาเล่นแล้วก็ช่วงนี้แหละครับเนี่ยที่กลับมาเล่นนะครับผม ก็ <laughs> ตอนนี้เนี่ยดูบิ๊กเนี่ยคืน map Fisch ให้กับ เจ้าของผู้พัฒนาแล้วครับผมคนที่สร้างนั่นแหละครับก็ <laughs> ขึ้นเป็นหลุมศพอย่างนี้เลยนะโอ้โหโคตรเกลียดเลยว่ะ <laughs> นี่มีอันนี้อะไร Fish never die ดิ จริงๆก็ไม่มีวันตายจริงๆนั่นแหละเพราะว่าก็เห็นคนเล่นเรื่อยๆนะนะ อันนี้อะไร Pay to win <laughs> นี่ RIP Pay to win เท่าที่รู้ตอนนี้เนี่ยคือเขาเอาโลก2ออกไปนะครับผมแล้วก็เอาเกาะ lobster ออกไปนะแล้วก็สิ่งของทุกอย่างที่อยู่โลก2เนี่ยเขา add เข้ามาในโลก1เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ไปโลก2ไม่ได้แล้วนั่นเองซึ่งเบ็ดที่ผมจะรีวิววันนี้อ่ะ Spooky Rod เนาะเรารีวิวไปแล้วรอบหนึ่งนะครับผมแต่ว่าวันนี้จะมารีวิวโดยละเอียดแล้วกันนะแล้วก็มีการแก้ไขข้อมูลนิดหน่อยนะครับผมโอเคมาเรามาดู stat กันเลยลด speed 75% luck 66% control 0.2 resilience -10 แล้วก็ max กิโลเนี่ยรับน้ำหนักได้ 150,000 กิโลนะครับผมเบ็ดนี้ดี
Nice.
มากๆรับน้ำหนักได้เยอะมากนะครับผมใช้ตกปลาแบบโหดๆได้เยอะเลยนะทุกคนทีนี้เนี่ยเรามาดู passive ของเบ็ดกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับ passive ของ Spooky Rod นะครับผมก็คือไฟฟูมี Spooky แล้วก็มีเอลอะไรทุกอย่างนี่แหละครับแล้วก็ skill อีก skill หนึ่งเนี่ยของ Spooky Rod นะครับคือทุกๆ1วิเนี่ยก็คือจะมีโอกาสในการฟันปลาคือไอ EP ที่แล้วเนี่ยคือผมบอกว่า ยิ่ง resilience ลบเยอะเนี่ยมันยิ่งมีโอกาสฟันปลาแบบเยอะใช่ไหมจริงๆไม่ใช่นะครับผมก็คือมีโอกาส 50% นะทุกคนที่มันจะเกิดเอฟเฟกต์ฟันปลาให้นั่นแหละครับนั่นคือ skill ทั้งหมดของ Spooky Rod ผมแนะนำว่ามันดีมากเลยนะทุกคนเบ็ดนี้เนี่ยค่อนข้างแบบใช้งานง่าย skill เข้าใจง่ายได้ mutation ที่ดีแล้วก็หาง่ายด้วยก็คือเติม wish ingredient ลงไปผมก็มาแล้วก็เติมหน่อยแล้วกันก็คือเติมไปเรื่อยๆอ่ะขึ้นตารางมาเนี่ยนี่ ทุกคนดูตารางนี้เลยถ้าเราเติม wish ingredient ไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะได้ของตามนี้นะครับทุกคนนะโอเคนะนั่นแหละครับส่วนเบ็ดต่อไปที่ผมทำใน EP ที่แล้วก็คือนี่ครับนะ Jack O Blazer แม่งชื่อโคตรเท่เลยวะ <laughs> ใส่เลยนี่ เรามาดูรูปร่างเบ็ดก่อนแล้วกันมันเห็นไม่ชัดขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมก็คือจะเป็นเบ็ดรูปฟักทอง Halloween แล้วก็มีไหม้นิดนึงนะครับผมมันเหมือนจริงๆมันก็เหมือนหุ่นไล่กาเหมือนกันนะเนี่ยตรงนี้แล้วมีเอฟเฟกต์ฟักทองขึ้นด้วยนะโอ้สวยมากเลยนะทุกคนนะ
Nice.
แล้วก็เบ็ดนี้เนี่ยผมบอกตรงนะทุกคน quest ทำค่อนข้างยากแล้วก็ผมแนะนำเนี่ยให้ไปดูคลิปนะทุกคนนะ quest ก็คือรับตรงนี้เลยนะทุกคนเรามารีวิวกันเลยดีกว่า roll speed เนี่ย 96% luck เนี่ย 166.6% เยอะมากๆนะ control เนี่ย 0.16 ถือว่าใหญ่ใช้ได้ Resilience อ่ะ 66% ไม่ต้องใส่enchant Resilience เลยมึงให้มาเยอะมาก Max Kilo Infinity โอเคมาเรามาพูดถึง skill ของเขากันเลยดีกว่า skill ของเบ็ดนี้เนี่ยคือมีโอกาส 20% ที่จะเปลี่ยนปลาให้ติด Mutation Weak นี่คือจะเป็น Mutation ตัวนี้นะครับผมก็มีโอกาส 2% 2% น้อยมากนะคนที่จะติดอะไรนะมันเป็นแจ็คโออะไรทักอย่างนี่แหละครับแล้วก็ skill พื้นฐานของเบ็ดนี้เนี่ยคือ ตกเลยแล้วกัน ปึ๊บหาได้ด้วย ดูดีๆนะครับผม ทุกๆ1วิเนี่ยจะมีอุกกาบาตฟักทองตกลงมาและเพิ่ม progress speed เนี่ย 8% อันนี้ ไป นี่ให้ดูอีกรอบหนึ่งให้ดูอีกรอบหนึ่ง ปึ๊บนี่ลงมา ลงมาอีก ลงมาอีกนี่เห็นไหมครับทุกคนนะเปลี่ยนสถานที่รีวิวกันนิดหนึ่งนะครับผมต่อมาเนี่ยครั้งที่แล้วเนี่ยคือมันเป็นไม่ใช่ครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วเนี่ยมันคือเป็นเบ็ดที่ดีสำหรับแบบสายตกปลาสายเก็บอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้เนี่ยก็ดีไว้ทุกคนแต่เป็นสาย AFK นะทำไมผมถึงบอกว่า AFK มาเรามาดูกันเลยดีกว่าสำหรับเบ็ดนี้ชื่อว่า Bat Whisperer Rod นะครับผม roll speed เนี่ย 86% luck 96 น้อยนะ <laughs> จริง control 0.15 Resilience 30% ก็ถือว่าไม่ดิ้นเยอะละกันนะนะแล้วก็ max กิโลเนี่ยนับได้ 200,000 กิโลนะเบ็ดนี้ถามว่าทำไมมันถึงเหมาะสำหรับ AFK นะคืองี้ครับทุกคนมาผมตกให้ดูเลยลงไป เราตกอย่างนี้ปุ๊บ ขึ้นมาขึ้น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  passive แรกคือถ้าเราตกปลาแบบ perfect catch ก็คือแบบหลอดขาวไม่หลุดเลยเนี่ยมันจะมีค้างคาวตัวที่3บินขึ้นมานะทุกคนอ๋อลืมบอกค้างคาวเนี่ยคือตอนกลางวันจะได้1ตัวตอนกลางคืนจะได้2ตัวนะตัวที่3เนี่ยก็คือนี่ครับมันจะไปฉกปลาให้เราผมใช้คำว่าฉกปลาแล้วกันมาฉกปลาให้เรา1ครั้งแล้วก็หายไปเลยนะทุกคนนะ แล้วก็ค้างคาวนี้เนี่ยทุกๆ15วิหรือ20วินี่แหละทุกคนก็คือมันจะไปฉกปลาให้เรา1ครั้งถ้ามี2ตัวก็ฉก2ตัวนะครับทุกคนค้างคาวที่มันฉกปลาให้เนี่ยจะมีโอกาส 100% ที่จะติด mutation Batty ทุกตัวอันนี้ก็ Batty นะทุกคนนะอันนี้ด้วยนี่ด้วย นี่นี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วยคือผมบอกเลยนะ mutation นี้เนี่ยมันอาจจะขายคูณได้ไม่เยอะเท่าไหร่มันฉกปลาเรื่อยๆมันก็ ให้ไอเอฟเฟกต์ Batty เรื่อยๆผมก็แบบ <laughs> ดูดิมันก็เยอะขนาดนี้แล้วเอาไปขายอ่ะผมมันก็ได้ราคาอยู่นะทุกคนนะก็สำหรับสายขี้เกียจนะทุกคนซึ่งส่วนตัว ผมชอบเบ็ดนี้ว่ะทุกคน จริงๆมีอีกเบ็ดหนึ่งนะทุกคน แต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นเบ็ดสุดท้ายที่ผมจะรีวิวแล้วนะครับผม ซึ่งอีกเบ็ดหนึ่งเนี่ยมันทำยากเกินไป แล้วอีเวนต์มันจะหมดแล้ว ผมไม่ทำแล้วกัน <laughs> โอเคนะถ้าใครอยากได้อีกเบ็ดหนึ่งเนี่ยไปดูช่องอื่นใน YouTube ก็ได้นะครับผม ซึ่งเบ็ดนี้ก็เป็นเบ็ดสุดท้ายแล้วนะครับผม เบ็ดนี้ได้จากการซื้อเหมือนเบ็ดนี้เลยนะครับ อันนี้ราคา 10,000 candy อันนี้ราคา 25,000 candy ชื่อของมันคือดักซิสกา Rod หรือว่าดูเซกา Rod นะผมไม่รู้ว่าอ่านยังไงนะ มาเรามาดู stat กันดีกว่า lure speed 80% ก็ค่อนข้างโอเค luck 166 ก็โอเค control 0.05 ถือว่าเล็กมากนะทุกคน control แค่นี้ resilience 80%แต่ให้ resilience มาโคตรเยอะเลยนะทุกคน น้ำหนักรับได้ 700,000 กิโล ซึ่งก็ดี <laughs> อ่ะก็ดีก็ดี อ่ะ เรามาดูskill passive ของเจ้าตัวนี้ดีกว่าหนึ่งเลย มี skill ฟันปลา อ่ะ อ้าว นี่ ได้ อ่ะ ฟันไหมฟันไหมอ่ะ ดูสิ มี skill ฟันปลา อ่ะ นี่ไง ฟันแล้ว อู้ฟันแรงอยู่นะ มี skill ฟันปลาสองคือมี mutation nightmare นี่ nightmare ก็คือจะติดอันนี้ นี่เป็นหัวกะโหลกเอ้ยไม่ใช่หัวกะโหลก เป็นหัวฟักทอง แล้วก็มีเขานะทุกคน ซึ่งเอฟเฟกไอ้ mutation nightmare เนี่ย ขายปลาได้คูณ 16 เลยนะทุกคน แพงมาก ผมบอกเลย แต่เอาจริงก็มัน <laughs> ก็ไม่ดีเท่าไอ้อะไรนะ Jack Blazer Rod หรอกครับเอาจริง แต่ไอ้นี่คือแบบมันได้เรื่องโมเดลได้เรื่องอะไร ถือว่าสวยนะทุกคน ผมเนี่ยฟาร์มจนเหนื่อยเลยนะทุกคนนะไอ้นี่เนี่ยคือแบบมัน <laughs> สุดยอดมากๆเลยอะไอ้นี่คือที่สุดแห่งความเหนื่อยแล้วอะคือ ขนาดว่าแอดมินเนี่ยปรับให้ไอ้พวกไอ้กอบลินเนี่ย drop ไอ้ ingredient ไอ้เยอะขึ้นแล้วนะ คือผมยังแบบโอ้โหหายากมากเลยอะส่วนถ้าใครอยากฟาร์ม candy เยอะๆเนี่ย มันมีวิธีฟาร์มอยู่หลายวิธีเนาะหนึ่งในนั้นคือการเคาะประตู ผมแนะนำว่าถ้าเจอ Flying Dutchman เนี่ย ผมแนะนำให้ซื้อหน้ากากเมกาโลดอนนะ ไอ้นี่น่าจะราคา 2,000 candy มั้ง ซื้อมาเถอะครับทุกคน เพราะว่ามันจะเพิ่มโอกาสทำให้มันได้ candy อยู่ประมาณ 20 หรือว่าอะไรพวกนี้เนาะ แต่ถ้าใส่หน้ากากนี้ไปแล้วเนี่ย มันจะบวกการให้ candy เราเนี่ยเพิ่มไปอีก 20%นะทุกคนนะ ก็ถามว่ามันเยอะขนาดนั้นไหมมันก็ไม่เยอะขนาดนั้น แต่มันทำให้เราฟาร์ม candy ได้สบายขึ้นละกันนะ มันได้เยอะขึ้นเนาะเออ ส่วนอีกอันนึง ถ้าใครฟาร์มแบบ BNC ที่มันได้จากการเคาะประตูก็แนะนำครับ นี่เป็น Scara Mask นะครับผม ก็ไอ้นี่ราคา 2,500มั้งเออ คือถ้าใครอยากแบบได้ Baby Nessie เร็วๆเนี่ย มันต้องเป็น treat เนาะทุกคน มันไม่ใช่ treat นะ treat เราจะได้แค่ candy แต่ถ้าเป็น treat เนี่ยเราจะได้ทั้ง candy ทั้งปลา ซึ่งไอ้หน้ากากสกายล่าเนี่ยมันจะเพิ่มโอกาสให้เราเนี่ยได้ treat มากขึ้นนะทุกคน ซึ่งผมไม่รู้ว่ามากน้อยแค่ไหน แต่ผมลองใช้แล้วก็ค่อนข้างที่จะ มีโอกาสได้ชีทค่อนข้างบ่อยอยู่นะก็ถือว่าโอเคแล้วกันนะมารีวิวเบ็ดเสร็จแล้วต่อมาเราจะพูดถึง Enchant แล้วกันนะทุกคนนะ Enchant เริ่มจากSpooky Rod ก่อนแล้วกัน Spooky Rod เนี่ยผมบอกตรงนะทุกคนคือผมใส่ Hasty เพราะว่า มันตกฟินดีนะทุกคนคือแบบหย่อนปุ๊บได้ปั๊บหย่อนปุ๊บได้ปั๊บอย่างเงี้ยอ่ะเนี่ย ผมบอกเลยนะเบ็ดนี้ค่อนข้างที่จะเน้นการเร่งรอบนะทุกคนนี่ฟันปลานี่ เอาเรื่องอยู่นะนี่ทุก1 วินะทุกคนนี่เห็นไหมเห็นไหม นี่โอ้โหแล้วปลามันนิ่งมากเลยนะทุกคนดูดินี่ เนี่ยเห็นไหมมันเน้นการเร่งรอบนะทุกคนนะ ผมก็เลยใส่เป็น Hasty มานะคือค่อนข้างดีนะทุกคนนะ ต่อมาก็คือ Jack O Blazer ผมใส่เป็น Spooky มาเพราะว่ามันมีโอกาสได้Mutation Spooky แล้วก็ทำให้มันมีฟันปลาด้วยนะทุกคนทำให้แบบมันตกง่ายขึ้นนะแต่ lure speed เนี่ยมันเยอะอยู่แล้วนะก็ผมก็ไม่รู้ว่าจะใส่ ฟันปลาเอ้ยใส่ Hasty ทำไมนะแล้วก็ Resilient มันก็เยอะอยู่แล้วผมก็เลยไม่ใส่Mystical แล้วกันนะส่วน lure speed ให้มามันไม่ 100% ก็จริงแต่ว่าทุกคนมาเลือกเหยื่อได้นะเหยื่อที่ผมแนะนำนี่คือเหยื่อที่เป็น lure speed นะเหยื่อโง่ๆก็ได้นั่นแหละแล้วก็ใส่ไปนะทุกคนนะส่วน เบ็ดค้างคาวผมขอเรียกเบ็ดค้างคาวแล้วกันขี้เกียจชื่อ <laughs> ผมใส่เป็น Immortal ก็คือ luck ของไอเบ็ดเนี้ยมันให้มาน้อยมากทุกคนผมก็เลยต้อง boost luck เข้าไปแล้วก็ด้วยความที่ว่าใส่ Immortal เนี่ยProgress Speed มันบวกอยู่แล้วนะทุกคนมันบวกอยู่แล้วนะ10% ไอ้นี่เนี่ยบวก Progress Speed ไปอีก 30% ก็ทำให้ตกง่ายขึ้นนะทุกคนนะส่วน อันนี้เนี่ย จริงๆใช้เป็น Immortal ก็ได้แต่ว่าถ้าอยากให้แบบ Overall จริงๆเนี่ยผมแนะนำว่าใส่เป็นพวก Control หรือว่า Herculean จำได้ละมันคือ Herculean มันคือมันจะบวกไอ้ max kilo แล้วก็บวกหลอด control ของเราให้ใหญ่ขึ้นด้วยนะก็ประมาณนี้นะครับผม enchant ที่เหมาะนะแต่เอาจริงนะทุกคน enchant นี่ผมคิดว่ามันแล้วแต่คนชอบแหละว่าต้องการจะเล่นสไตล์ไหน อย่างอันนี้เนี่ยคือผมเห็นบางคนก็ใส่เป็น ฟันปลาเพิ่มอีกนะก็คือ Fisher เอ้ย Fishing นี่แต่ผมบอกตรงนะไอ้เบ็ดนี้นี่ฟันปลาแรงอยู่แล้วนะฮะ โอติด Nightmare ซะด้วยเยี่ยมจริงๆ <laughs> คือมันฟันปลาแรงอยู่แล้วแต่ถ้าใส่ฟันปลาไปอีกเนี่ยคือมันก็ยิ่งฟันรัวกว่าเดิมแล้วยิ่งฟันแรงกว่าเดิมอีกนะทุกคนมันทำให้ แบบว่าเร่งรอบได้ดีขึ้นนะก็โอเคครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นี่ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะรีวิวเบ็ดเนี่ยคือมันก็ค่อนข้างเร็วนิดนึงนะทุกคนซึ่งผมเนี่ยก็ค่อนข้างชอบ Jack O Blazer อยู่นะเพราะว่ามันตกได้เร็วแล้วก็ใส่กับ Spooky เนี่ยมันดีมากทุกคนผมจะเอาเบ็ดนี้แหละไปตกอีเวนต์แอดมินนะ ก็สำหรับคลิปหน้าเนี่ยผมคิดว่าจะพาทุกคนไปทำ Rainbow Rod นะครับทุกคนในคลิปเนี่ยทุกคนก็เห็นแวบๆแล้วว่าผมได้ Rainbow Rod มาซึ่งตอนได้เนี่ยผมก็อัดไว้ด้วยนะทุกคนนะก็คลิปหน้าเนี่ยเราจะมารีวิวแล้วก็สอนวิธีหากันนะครับผมนะโอเคสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนครับผมกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ